ศีลห้าถือเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดีงามในพระพุทธศาสนา และเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้สำหรับคุ้มครองตนเองและสังคม เปรียบเหมือนเกราะป้องกันภัยจากกิเลส และเป็นรากฐานที่จะทำให้จิตใจสงบพร้อมต่อการพัฒนาสู่สมาธิและปัญญา ความสำคัญของศีลห้า ป้องกันตนเองไม่ให้ตกไปในความเดือดร้อน ศีลเปรียบเสมือนกฎเกณฑ์ที่ควบคุมพฤติกรรม ไม่ให้ทำสิ่งที่จะนำมาซึ่งโทษทั้งปัจจุบันและอนาคต สร้างความไว้วางใจในสังคม เมื่อทุกคนรักษาศีล ความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นเอง ไม่เบียดเบียนกัน เป็นรากฐานของสมาธิและปัญญา ถ้าไม่มีศีล จิตใจย่อมฟุ้งซ่านและกังวล ไม่สามารถตั้งมั่นในการภาวนาได้ เป็นหลักประกันชีวิตที่ดี ศีลเปรียบเสมือนเครื่องชี้แนวทางที่จะไม่ให้ชีวิตหลงผิด และเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ถ้าขาดศีลห้าจะประสบกับอะไร ศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าผิดศีล จิตใจหยาบกระด้าง มีเวรมีภัย ชีวิตไม่ยืนยาว ถูกผูกเวรผูกกรรม ผลปัจจุบัน อยู่ไม่เป็นสุข มีศัตรูมาก ผลอนาคต เสี่ยงไปสู่อบายภูมิและเกิดใหม่อายุสั้น ศีลข้อที่สอง ไม่ลักทรัพย์ ถ้าผิดศีล ถูกคนรังเกียจ ไม่ได้รับความไว้วางใจ สูญเสียชื่อเสียง ผลปัจจุบัน เสี่ยงติดคุก ตกงาน ความสัมพันธ์เสียหาย ผลอนาคต เกิดใหม่ยากจน ขาดแคลน ศีลข้อที่สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม ถ้าผิดศีล ชีวิตครอบครัวแตกแยก ไม่ได้รับความเคารพ ผลปัจจุบัน ขัดแย้ง ทะเลาะกัน ถูกตำหนิ เสื่อมเสียชื่อเสียง ผลอนาคต เกิดใหม่มีคู่ครองไม่ดี ครอบครัวไม่สงบ ศีลข้อที่สี่ ไม่พูดเท็จ ถ้าผิดศีล คำพูดไม่มีน้ำหนัก ถูกหลอกง่าย ขาดเพื่อนแท้ ผลปัจจุบัน ถูกดูหมิ่น ไม่ได้รับความเชื่อถือ ผลอนาคต เกิดใหม่ปัญญาทึบ พูดไม่ชัด หรือพูดอะไรคนไม่เชื่อ ศีลข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุราเมรัย ถ้าผิดศีล ขาดสติ ควบคุมตนเองไม่ได้ ทำผิดศีลข้ออื่นง่าย ผลปัจจุบัน เสียสุขภาพ เสียการงาน เสียครอบครัว ผลอนาคต เกิดใหม่มีปัญญาทึบ สมองไม่ดี สรุป คนที่ไม่มีศีลห้าจะประสบกับความเดือดร้อนทั้งทางใจและทางสังคม สูญเสียความไว้วางใจ โอกาส และความสงบสุข ทั้งยังผูกเวรผูกกรรมต่อไปในอนาคต ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่รักษาศีลได้ ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา มีชีวิตสงบเย็น เป็นพื้นฐานสู่ปัญญาและความหลุดพ้น